Cabin พังไปแล้วมันเพิ่มฝั่ง cabin ฮัลโหลได้ยินไหม
เค
ฝั่ง cabin นะมันเพิ่มแล้ว
เฮียสนายอยู่ในบ้านเด้อโอเค
ข้างบนแล้วกูไม่มีปืนนะเนี่ย มีคนหอบอยู่ใต้ตีนกู
มันนั่นแหละมันเกิดแล้วไงมันดิกเข้ามาแล้ว เดอะทอย
ยังไม่สร้าง เฮ้ยกูยังไม่สร้าง shelter เลย
พี่แล้วพี่ไม่มีปืนวะ ตาย
บ้านกี่คนอ่ะ
3 คน
นี่แล้วฝนตกแม่งตัวหนักวิ่งจะอืดอีก
ทิ้งของเลยไหม
สถานการณ์เป็นไง
โอ้โห เตียงแตกเตียงพังเตียงผมพัง เตียงชั้นสอง ในบ้านชั้นสองพัง
กูคืนได้อยู่
cabin แตกวะ cabin น่าจะไม่แตกนะ
แตกแล้ว
C4 สองลูกเหรอ
ทะลุพี่ทะลุ
ทำไมผมได้ยินเสียงหลายลูกหลายลูกจังวะ
ไม่เน็ตเมื่อกี้เน็ตลูกแรก
เน็ตเยอะ กาดเน็ตเข้ามาก่อน ต้องรอพวกนั้นอย่างเดียว พวกมีนอ่ะ
ดีอยู่ไหนอะ
มีปืน
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
มีปืนอีกเซตหนึ่งอยู่ลงรถอะพอไปลงรถได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หรอไม่ได้เลย
มากันเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ผมไม่เห็นตัว
เดิมมันสี่คน
อันนี้มีชื่อ GE พี่คนหนึ่ง
GE อ่ะ GE แน่นอนคนหนึ่ง
เรียกเพื่อนมาช่วยไหม
เรียกเลยครับเรียก
ดีนะดีนะเรียกมาก็ได้
GE นี่เคยยิงกับมันเปล่าวะเราอะ
เคยก็ที่มันมาบุกบ้านเราไงที่เราไปทำบ้าน นิว
แยกซ้ายขวา
แม่งมีตัวเปล่าด้วยไอ้เหี้ย
เข้าไปเก็บของแล้วมั้ง คลังเราอยู่นั่นน่ะ
ไหนกัน มีปืนเผื่อผมปะ
ปืนอยู่นั่นหมดเลยอะ
ปืนพกเลยก็ได้
เอาออกมาเป็นลูกซองซะด้วยกระบอก
ผมมีพก M9 อันหนึ่งอะ
กลายเป็นบุกบ้านตัวเอง
ต้องหลังคาพี่ชอบขึ้นหลังคา
โอ้โหโคตรนานกว่าจะเกิดนี่เนี่ย
ก็อย่างหน่วงเลย
เฮ้ยใครยิง
โนแมน โคตรแหลกอะ
แตกจัดพี่ต้องสู้มันอย่างนี้แหละ
ตายแล้วมันยังวิ่งมาต่อยกูได้อีกอะ
อันนี้ยิงอะไรอะ
ยิงโนแมนชื่อโนแมน
คนเหรอ
มีพี่มีเยอะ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 มี
ไอ้สองชั้นตรงนี้ตัวบาเลตมีเสียงตีน
เฮ้ยมันบั๊กอะไรป่ะ stamina ไม่ขึ้นอ่ะ
เริ่มหน่วง
โอ้โห นอนอยู่ stamina ไม่ขึ้น
เอาประแจขึ้นไปหวดแม่งเลยดิบอยแต่
เอ้า
ตายแบบวักเลยอะไรอ่ะ
อยู่ดีก็ตายเหมือนผมเลยเมื่อกี้อยู่ดีก็ warp มาตายเลย มันอย่างนี้แหละมันก็เป็นพี่เราก็เป็น ตั้งมันเถอะต้องสู้อย่างนี้แหละ
เฮ้ยพี่นิวมันเก็บของอยู่ศพมีนยิงหน่อยยิงหน่อย
ไปแล้ว
พี่เอิร์ธพี่ข้างบ้านพี่มองมันชื่อผม
มองไม่เห็น
หมา
ไม้น่ะ
ผมวิ่งได้ผมวิ่งเช็คได้ผมบักตาย
น่ะมันยิงผมอยู่
ปล่อยมันพี่ปล่อยมัน
ต่อยได้มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนบอกหน่อยดิ
อยู่ศพมีนอ่ะตัวหนึ่ง
ข้างหน้าเหรอข้างหน้าเดอะทอยใช่ไหม
ใช่พี่น่ะนั่นน่ะโล่งๆเลย
อ้าวตายแล้วไม่ทันแล้ว
พี่เอิร์ธ
ไม่มีเห็นมองไม่เห็นเลย แป๊บนึงใจเย็น
ไหนวะ
ๆโคตรแรงเลย
ตรงรั้วเหรอ
เอออยู่รั้วผมเห็นละ แต่ไกลเกินว่ะ
ดีวิ่งมายิงดิ
มีไม่กี่
ขอใกล้อีกนิดนึง
เปิดไปแล้ว
ขาเป๋แล้วกู
มันโดนใช่ไหม
ไม่โดนไม่รู้อะ ไม่ได้ยินเสียงผมเข้าบ้านแล้วนะ
เอาปืนสั้นไปเดอะทอย
มาพี่
ไหนวะอ่ะ
ที่ผมเหยียบตะปูตัวเอง
เอาไปแม็ก มันแหลกวะเนี่ยทำไมนิ่งอ่ะ
มันอยู่บนหลังคาหลังคาอาคารนี้เลย
เอาแฟดไปใบหนึ่งเอาแฟดไปลูกหนึ่ง เอาแฟดไปลูก
แล้วอะไรคือเกิดแล้วแล้วหลุดออกจากเกม
ปลาเข้าบ้านได้ป่ะครับพีพีมีระเบิดอะไรป่ะ
มีแฟด
ไหมผมไม่มีช่อง
ปาระเบิดให้หน่อย
ตาย
ช่องเก็บเพี้ย
ผมโดนพิษอะไรวะเนี่ยโคเมโต้อะไรวะพิโซเนอร์มันฆ่าผม
เห็นแล้วอยู่บนหลังคาเชี่ยอย่างแหลก
เนี่ยไอคนที่มันมาเจอบ้านเรา ตัวพียาวๆใช่ไหมชื่อยาว
ใช่ใช่
เออชื่อนี้นะจำได้
พี่นิวเห็นชื่อผมว่ามันมาฟาร์มตรงผมเนี่ยมันเก็บของ
โอเค
ผมโดนด้านหลังว่ะพี่มันวิ่งไปทางด้านหลังพี่นะ
หลังพี่เหรอ เดี๋ยวทอยไปไหน
ใช่ดีโดน
สอนไปนะครบผมนะครบผมนะ
จีตายจีตาย
ผมช้านะพี่ผมขาเป๋
มันเล่นจากทางทิศไหนอะ
ที่บังเกอร์
ทิศบังเกอร์ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยว
เห็นแล้ววิ่งมาข้างนอกหน้าผม อุ้ยตายไอ้เจ็บเอ้าบักเคียอะไรเนี่ยเอ้า
ไม่มันเว้ยอยู่ดีก็
มันทำไมวาร์ปขนาดนี้
อะไรก็ไม่รู้
ตอนนี้มันอยู่ในบ้านพวกผมแล้วครับตอนนี้มันอยู่ในบ้านพวกผมแล้ว
มีกางเกงส้มคนนึงนะทิศตรงที่ดีตายอ่ะ วิ่งออกไปข้างนอก
ตัวแล้วมั้งตายไปตัวหนึ่งผมยิง
เพื่อนว่าไงบ้างอ่ะพร้อมบวกปะ
กำลังมาทางทิศเหนือ
ไม่วินเทอร์
เราอยู่โซนไกลเลยครับต้องรอเพื่อนเคลียร์ก่อนอ่ะเราไม่มีอาวุธสู้มาเลยอ่ะ
คิวมีพีทมีปืนเปล่า
ผมตายเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ไม่มีปืน
มาดิมาเอาลูกซองที่ผมมา
มันอยู่ข้างผมอยู่ข้างนอกตรงรั้วเลย ผมรอมันเปิดประตูต่อยมัน
นี่แอดได้แต่555ไม่แก้อะไรไม่ได้อะไรวะเนี่ย
เอ้ยอยู่ด้านนอกด้านนอกทิศที่เรามาทิศที่เรามาเห็นวิ่งออกไปคนนึงด้านไกลเลยในป่าในป่า เดี๋ยวท้อยที่ที่ผมมา ด้านป่าไกลๆเลย
ผมเป๋ ค่อยๆเคลื่อนอยู่
ในป่านะ
เอาปืนที่ผมได้นะลูกซองอ่ะ
กำลังไปผมกำลังไป มันวิ่งออกไปแบบสับวิ่งออกไปเลยเมื่อกี้
เก็บศพมา
นี่พี่นิวมันได้ยินเสียงเท้าพี่นะมันอยู่ข้างผมนะ
มันมาแล้วมาแล้ว
แม่ง warp อ่ะผมเห็นพี่ warp สไลด์
เข้าไม่ได้เลย
เข้าอยู่หน้าฉลามอ่ะยาวๆเลย
คนก็65คนจะ warp อะไรอย่างงี้
พี่เปิดประตูนะพี่เปิดประตูนะ
เก็บยังพี่ลูกซอง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มีช่องเก็บลูกกระสุนไหมนะ
ไม่มีไม่มีพี่กำลังหาเสื้อ
นี่เอาที่ผม
เหี้ยตัวข้างนอกแม่งยิงเข้ามาไอ้สัตว์
เอานี้ไปพี่ อันนี้เก็บได้ พาเดียว เดี๋ยวผมก็ไปรูทของใครมาไม่รู้เนี่ย
ศพพี่ดิปืนพี่เนี่ยลูกเขียวนะจำได้
โอ้หน้าฉลามอย่างนาน
เอาเกาะไว้
เลือดเหลือเท่าไหร่
ตอนนี้มันขนของยังหรือว่ามันกันอยู่
มันเงียบอยู่อะพี่
มันอยู่ด้านนอกเดี๋ยว วิ่งไป
ในบ้านเรามันยังมีคนอยู่ปะ
ไม่มีแล้ว
มี
บ้านชั้นสองยังมีอยู่นะบ้านสองชั้นอ่ะ
มี
อยู่ละแวก
ไปอยู่ในบ้านนะ
พวกผม3คนอยู่กันในหมู่บ้าน
เดี๋ยวผมวิ่งออกไปในที่ป่ามองเข้ามาดีกว่ามุมอับเกินอยู่ใน
ไกลมาก
รอเพื่อนแป๊บรอเพื่อนแป๊บรอเพื่อนนะครับ ถึงไหนแล้วตอนเนี้ยวินเทอร์ ปิดไมค์ปะปิดไมค์
อยู่บนหลังคาชั้นสองผมเห็นอยู่
มันยังออกไม่ได้อะถ้ามันจะออกจากบ้านเรามันต้องสะเดาะปะมันต้องสะเดาะก่อนปะ เพราะว่าประตู
ไม่ C4 ไปแล้ว
มันบึ้มไปแล้วพี่
cabin ก็ไปเหรอ
ใช่ cabin ก็ไป
แล้วไอเนี่ยไอ formation อ่ะ
น่าจะไป
ขับมันติดกล่องนะ
ขับติดอยู่ดีนะ
ใช่มันก็ต้องขับติดอยู่ดีอ่ะกล่องเขากล่องมันจะต้องจมมันตรงที่ดินอ่ะ
ผมไม่เข้าใจว่าทำไม
มันลื้ออยู่มันทุบอยู่เนี่ย foundation อยู่ foundation อยู่
เนี่ย foundation อยู่ขับรถ
เพื่อนหรือเปล่าเนี่ยที่ยิงเนี่ย
แต่ตอนนี้เข้าเกมไม่ได้
เกลียดตรงเข้าไม่ได้แล้วก็วีก็โดนเตะออกมาหลุด
เฮ้ยเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยที่มาช่วยจากที่ผมเนี่ยเพื่อนถึงหรือยังถามได้ปะ
เหรอ
พวกผมยังไม่ถึงนะ
อ้าวเมื่อกี้โอเคโอเคโอ้โหเมื่อกี้ซ้ำ
โนเนมไม่ตายวะ
อ๋อโนเนมไม่ใช่โนเนมไม่ใช่ยิงได้เลย
เดี๋ยวพวกผมจะเล่นจากทางฝั่งทิศเหนือบ้านคุณอ่ะ
ผมโดนเหมือนกันเลย ที่เหนือ
หรือว่าให้ตี้เพื่อนเขาทำ
ต้องให้ตีเพื่อนเข้าก่อนเราไม่มีปืนเลย
ดีเมื่อกี้มีตรงพี่คนนึงใส่ชุดพราง
ผมไม่มีปืนสู้กับมันพี่
ค้างอะพี่มัน
อะไรวะอยู่ๆกูก็วิ่งเลือดลด
เข้าไปอะมันเห็นตัวเราเดินค้างแต่ว่าพี่นิวอยู่กับที่ไง
โอ้โหยัดแค่น่าเกลียดเลือดหรือกูเหลือสามดีมาเอาเต็มเอาปืนพี่เดี๋ยวพี่ drop ไปให้
ต้องวิ่งต้องวิ่งอ่ะ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่เห็นมันสองตัว มันจะมาชาร์จละ
รอบนอกนะมันดัก
ถ้าอยู่เฉยถ้าอยู่เฉยเป็นเป้านิ่งจัดเลยต้อง
เดี๋ยวต้องปืนไปซ่อน เดี๋ยวครับที่ตายเอาปืนซ่อนก่อน
แม่งทุบใหญ่เลยจัด
ทุบกล่องเราอ่ะ
ใช่ใช่
มันอยู่ตรงรั้วที่พี่ตาย
กล่องอยู่
เมื่อกี้ดี ตรงมุมที่ดีตายอ่ะ
เราไม่ล็อกสักตู้เลยไง
เราไม่มี
ช่างมันเถอะผมบอกแล้วให้สร้างที่เดียวให้มันแบบแน่นๆก่อนช่างมันเถอะเราฟาร์มใหม่ได้ไม่เป็นไร
ใช่อันนี้เราก็ปล้นมา
กาเราจะดึงบ้านเราไป
บอกไงว่าที่อื่นไม่ต้องสร้างขยายเลยเอาสร้างที่เดียวให้มันแน่น
บ้าน
เราไม่ได้ทำบ้านเลยดีกว่าพี่ บ้านเรายังไม่มีใครทำเลยใช่
ไอ้เหี้ยหมายัดเข้กูนึกว่าคน
เรามาที่หลังเราโดนกดเป็นธรรมดา
ได้
ตัวนี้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 ทุบอยู่ทุบอยู่ทุบอยู่ตู้ตู้ตู้
เข้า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 ใครตีซอมบี้เนี่ยใครตีซอมบี้เนี่ย
ไม่ใช่ตีเรายิงเลยซอมบี้อยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ
สวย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 หมดหมด
มีอีกตัวนึงนะถ้าเกิดอัลฟากับโนเนมไม่ใช่ตัวที่ยิงผมนะมีตัวยิงผมข้างนอก
หมดแล้ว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 ปิดประตูปิดประตูปิดประตูโอ้ยเหี้ยโล่งเลย
ตอนนี้ที่เพื่อนเขาอยู่ไหนพี่เขาจะเข้ามาไหมไม่เข้าแล้วใช่ไหม
นี้ผมยังไม่เข้ากันครับ คือผมทางผมเจ็บกันอยู่
ครับ
ทางทิศทางผมมีรถกระบะสองคันวิ่งไปนะ
เฮ้ยมา
ไม่ใช่ไม่ใช่รถเพื่อน
รถมันเหรอสามคัน
ใช่ครับ
ยินเสียงนี่เสียงรถนี่เสียงรถตรงผม
ขับเข้ามาทางทิศ SW
อยู่ทางใต้ก็มีคันหนึ่งทางใต้มีคันหนึ่งตรงผมเลยผมกำลังวิ่งเข้าบ้าน
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
มาเยอะมาเยอะครับมาเยอะ
เฮ้ยผมอยู่ข้างล่างนะพี่
เสียงรถกระบะ
เดี๋ยวรีบทำเดี๋ยวรีบขึ้นไปเล่นหนึ่งสองสาม
สองคันได้ยินเสียงน่าจะสองคันไปทิศไหนวะไม่รู้ผมไม่เข็มทิศว่ะ
กระบะวิ่งมาจากทางนั้นเหรอ
ใช่ใช่กระบะวิ่งมาจากบ้านผม แต่ไม่ใช่รถผมนะ กระบะมันวิ่งมาจากบ้านผมอะบ้านคนบ้านผมมันได้ยินเสียงรถมาเหมือนกัน
โอเคมันไม่ได้พังกล่องผมสวยกล่องอยู่ข้างบน เจอกัน คายังอยู่อ่ะสบายใจละ
พวกกระสุน AK มันทุบไปหมดเลย
มันต้องมาอีกแหละผมว่ามันบ้านระโบแล้ว
มันไม่น่ามีอะไรแล้ว
บ้านระโบแล้วอ่ะ
แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเอาของออกไปหรือเปล่า แท็กแล้วแท็กที่วันอ่ะแท็กไปแล้ว
โดนแล้ว
ใครสตาร์ทรถเหรอครับ
พี่ไปเอาไม้
อ๋อโอเคครับ คือตอนนี้เงียบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่รู้
ผมจะได้ตะเวนแถวบ้านผม
โอ้ skill ของรถไม่มี
เพราะว่าไอ้สองคันที่มันขับมาจากทางมันมาจากทางบ้านผมไงเดี๋ยวจะไปตะเวนแถวนั้น
โอเคครับ
โอเคงั้นผมถอดกำลังแล้วนะครับ
โอเคครับยังไงเดี๋ยวเรียกครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ปืนหาใหม่ได้ปืน
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน
ใครโดนใครโดน
ใครโดน
หน้าบ้าน อยู่ตรงรั้วสองชั้นหลังบ้านเรารั้วสองชั้นอะทางลงรถ ซ่อมไปครับใครทำไปทำต่อไปเลยประตูบ้านอะ ใครทำต่อเลยครับประตูบ้าน
เมื่อกี้ใครตาย
ผมตาย
มีมันนะมันน่าจะมีมันอยู่เดี๋ยว ก็ดู
เด็ดบ้านจบแล้วเหรอ
โดนเลนครับ
ยัง
ไม่จบครับเมื่อกี้ผมส่ง IP ไปแล้วอะโย
ครับได้รับแล้วก็มันเที่ยงคืนแล้วนี่หรือว่ามันได้ตลอดเลยอ่ะ
ได้ตลอดครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไป
ไม่รู้ว่ากูโดนเหี้ยอะไร
เหมือนโดนยิงอ่ะได้ยินเสียงปืนนะ
โดนยิงผมดู
โดนยิงนะโดนยิงนะ รอบยิงอีกรอบอ่ะ
เนี่ยผมได้ยินเสียงตรงผมเนี่ย
เสียงอะไรพี่ กูกลับใช่ไหม
ลุงพลเหรอวะไม่ใช่
เสียงลุงพลเหรอ
เสียงมันเดินแบบไหนกูกลับเปล่า
เสียงแจ๊ะแจ๊ะ
เจ๊
ดูอยู่ดูอยู่
เสียงเดินแจ๊ะแจ๊ะลุงพลเนี่ยเราไปเช็คไอ้บ้านนี่ดิเนี่ยรถตำรวจเราเนี่ย
ลุงพลวะ
ล็อกปะดูดิล็อกปะมันล็อกปะ
มันล็อกนี่เข้าไม่ได้เนี่ย
ลุงพลไปช่วยสร้างกำแพงปิดรูเดิมก่อน งั้นอยู่กันไม่สุข คนเฝ้าไว้ครับ ทางกำแพงสี่คนพอสามคนสี่คนพอ
ไม่เหี้ยแล้วมันจะยิงแล้วมันจะหายไปไหนได้วะกูยังงงเลยเนี่ย
มันใช้อะไรยิงวะธนูเหรอ
ไม่ธนูจะมีเสียงยิงเออ เฮ้ยทีเดียวเลยนะ
ทีเดียวเลย
ทีเดียว ทีเดียวเท่านั้น
ยิงแล้วยิงแล้ว
ใกล้
Barrett อยู่บ้าน
บ้าน
Barrett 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 บ้านอะไรนะบ้านที่มันมี market สองชั้น Barrett สองชั้น Barrett Barrett Barrett
บ้าน ABC ป่ะเมื่อกี้
คิดแม่งดิสแน่เลยไอ้เหี้ย
ผมยิงไปแล้วผมยิงไปแล้วผมยิงไปแล้วแต่มัน
เห็นแล้ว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 
ในบ้านเราเหรอใช่ไหม
ปิดประตู
market ตลาดตลาดในประกาศในตลาด
ผมมีหัวมันโผล่อยู่
อันนี้ปืนใคร
เอ้ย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 ผมมันยิง
ยิงเอา Barrett คืนเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมขึ้นไว้
โอ้โหเหี้ย ผมตายผมตาย อยู่ข้างในตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เชี่ยโคตรเหี้ยเลย disconnect ไอ้สัส
ปั๊บนะ Barrett ขึ้น scope ยิงเข้าหัวมึงโปไปพวกไว้ยัดแม่
ตายปะ บอกด้วย
ตายตายซ้ำหมดเลย
ตายแล้วตายแล้วผมยิงซ้ำละ Microsoft ชื่อ Microsoft
ใช่ Microsoft
อ่ะใครยิงกัน
เหี้ยหัวโผล่ไงเมื่อกี้ผมเลย
Barrett Barrett
เก็บเลย
มันเข้าได้มันเข้า
คนนี้ใช่ไหมคนที่ฆ่าชื่อคนนี้ใช่ไหม
ขึ้นมาแล้วพี่ขึ้นมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ตัวเองมัน
คือมันดิสออก ที่เหี้ย
ตบปะ
อยู่นี่ศพมันอยู่นี่
เคลียร์ยังพี่วุฒิ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เคลียร์ละเคลียร์ละตัวตายมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งที่ตายยังไม่รู้มีอีกมั้งเก็บของมา
อ้าวมันเข้าทางไหนวะ
วิ่งขึ้นมาเลยเนี่ยสมน้ำอยู่เนี่ย
สองศพในกู
เอ้าปืนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวนะขอเช็คชื่อก่อนนะ ตอนแรกที่เรายิงอะครับ มีคนชื่ออัลฟาไหมมีใช่ไหม
มีอัลฟาหนึ่ง
เสียงรถผมนะเสียงรถผมนะ
เอซียูใคร
บ้านมีใครอยู่ไหมเนี่ยเจซียูพี่เอง
search ให้ search ให้เอา
เอา เอาปืนกูไปไหนหมดอ่ะ
นี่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  drop drop drop
ไอแมนเหยียบพุ่มหญ้าปะเนี่ย
ไม่
รถใครอะรถเหยียบพุ่มหญ้าเหรอ
รถผม
NewSamuel เหยียบพุ่มหญ้าเหรอ
ใช่ ไม่อยู่ในรถอยู่ในรถหลังบ้าน
แล้วทำไมเสียงพุ่มหญ้าอยู่ทางซามูเอลอะ
เฮ้ย
รถเอา
เอา
แล้ว
กำลังเก็บไม้หลอกอยู่
เว้ยหลบไปละ
โดนใครวะ
วุ่นวาย
ไม่ใช่ศพตัวเองก็ไม่ต้องรูทพี่แค่นั้นแหละ
เออแล้วก็ปืนกูหายไปเลยเนี่ย
เออจะไปเก็บทำไมไม่ใช่ปืนตัวเองอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมจะหนีไง
เดี๋ยวทอยเปิดประตูให้หน่อย
เก็บจากเคมาไปให้เมื่อกี้
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้
ใช่ไหม
แต่ปืน
นี่เก็บของศัตรูมา
เดี๋ยวทอยเปิดประตูให้หน่อย
บันไดดีไม่ได้เก็บ
แป๊บแป๊บแป๊บเงียบก่อน
โหแหลกที่ไหน
เฮ้ยใครก็ได้วิ่งเช็คพุ่มหญ้าให้หน่อยดิ
ได้ไป พุ่มหญ้าไหนครับ
ทิศ west อะ west อะในป่าข้างหน้าที่มันมาระเบิดอะ
มาผมไปด้วย
วุดทางซ้ายวุดซ้ายกิ่งไม้ต้นไม้ตรงนั้นอะวิ่งเช็คให้หน่อย
พี่นิวเอาอันนี้ไป
ไม่ข้างหน้าด้วยวุดทางขวาออกขวานิดนึงเนี่ยเออ01ตรงนั้นอะ เจอปะ
ไม่เห็นครับ
เจอกระเป๋าว่ะ
เออกูเห็นน่ะแวบๆอะมีหมวกด้วยน่ะ กระเป๋าหรือหมวกวะกระเป๋าใช่ไหม
เจอกระเป๋า ใครทำกำแพงทำต่อไปครับ ไม่ต้องมา
ปวดเยี่ยวบ่อยจัง
ไม่มีคนทำหายละ กูสินะ
พี่กลับไปทำกำแพงมาใครจะออกมาไถอะเอาปืนมาเลยครับ เดี๋ยวกลับไปทำเองประตูอะ
ไม้อยู่ในรถนะรถขาวนะในบ้าน
ดีทำบ้านใช่ไหมดี
ครับทำอยู่ฮะ
โอเคดีทำบ้านอยู่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นบนบ้านชั้นสองดูให้
ไม่ต้องเอาที่ผมมันมีกระเป๋า อันนี้ก็ใส่ใช่ไหม เดี๋ยวเดินตัดให้
โอ้แม่งบั๊กว่ะกูเอาใหม่อ่ะ ทำใหม่แป๊บนึง
แค่ไม้เดียวเองมันต้องมีอะไรติดอยู่เนี่ย
ไม่ทำใหม่อ่ะผมเช็คมาแล้วเก็บเข้าตัวมาแล้ว
ที่มาของคำว่าสุภาษิตวัวล้อมคอกวัวหาย
ว่ากัน
เราเชื่อมก่อนเราเชื่อมก่อนเราเชื่อมก่อนพี่เราเชื่อมก่อนแป๊บนึง
ใกล้ไปวะวะเนี่ย ตัวเนี่ย
เสียวอยู่อะ
มันใกล้ไปวะวะเนี่ยพี่ชิดไปวะวะ